สวัสดีครับ Framebyframe นะ อี พี นี้เราก็ไปเที่ยวที่ Big Mountain นะ ก็ไม่ใช่คอนเทนต์ถ่ายรูปนะ เป็นคอนเทนต์ที่ผมจะไปเที่ยวนะ ก็ลงได้แหละ ลงได้เหมือนกัน แต่ว่าการเดินทางของเราวันนี้เราจะใช้รถยนต์นะ ค่อยๆไปกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปถึงหน้างานกันกี่โมงนะ ตอนนี้ สิบโมงสามสิบแล้ว ไปเจอกันครับ ครับ Dogin นะ เอ้ย Dogin อ่า นี่ผมมาถึงแล้ว โอ้โห กว่าจะมาถึง โหเป็นไงคนอย่างน้อย ผมบอกเลยว่าลานเนี้ยมันน้อยคนอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปจอดรถแล้วก็เดาของลงนะ ขอจอดแบบที่สวยๆหน่อยเนาะ ตรงไหนดีวะ เดี๋ยวเขาออกแล้ว เออข้างคันนี้ดีกว่า ไป เดี๋ยวเอาของลงก่อนครับ ผมก็มาถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะ แต่ว่าคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ สบายๆ แต่ผมไปหาที่ทำเลดีๆกางเต็นท์นะ เอาแบบที่มันเย็นๆ แล้วก็มีปลั๊กไฟก็ก็น่าจะดี นะเดี๋ยวหาก่อน เนี่ยผมก็เลือกตรงนี้นะ มันดูแบบเออ ถ่ายมุถ่ายรูปแล้วมันจะเห็นเป็นตรงนี้นะ มันจะเป็นดาวข้างบน สวยอยู่ ผมก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะ ก็คือ ดี โอ ดี ดอท สาม พี ของเรา ผมปักสมอผิดนะ แล้วก็คุมไฟ เอ่อ คุมตัวไฟชีตผิดด้านด้วย แก้กันมันเลย ก็ไม่ค่อยตึงมากนะ ก็จะมีลมผ่านข้างล่าง ปกติผมจะ ถ้าหน้าฝนผมจะเอาเรียบเลยนะนี้ ผมไม่ได้เอาค้อนมาด้วย ผมเลยไม่ได้ตอกมัน ก็เดี๋ยวเราจะไป Big Mountain นะ นี่สี่ สี่ สี่โมงยี่สิบห้าแล้ว ก็น่าจะไปถึงประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมง ไป ห่างจากงานประมาณห้า ห้ากิโลนะ เราก็กำลังจะเข้างานนะ แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บก็รถติดอย่างที่เห็นนะ ผมก็ ติดๆเหมือนพวกเขานั่นแหละเนี่ยข้างหน้า จริงๆแล้วทางที่ผมมาเนี่ยคือมันมันมันเข้าง่ายนะ แต่ว่าผมแวะนู่นแวะนี่แวะนั่นหน่อยเนาะ แวะปรุงแวะปั๊มอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงปุ๊บมันก็มืดพอดี ไม่เป็นไรฮะ เข้างานตอนมืดก็ก็ก็เฟี้ยวเหมือนกัน ไปละ คนมองว่ะ เห็นนะ ตรงนี้ติดว่ะ เสียงไม่ได้ยินหรอก มาถึงเวทีที่ผมตั้งตารอคอยนะก็คือ The วงพา The Parkinson นะคือผมผมมาดู Big Mountain เพราะวงนี้นะแล้วผมก็มาถึงแล้ว แล้วเวทีโคตรสวยอะ เวเวทีโคตรสวยอะทุกคน คือแบบดีใจมากเลยแบบแม่งเหมือนประสบความสำเร็จอะ ก็นี้วันที่สองนะ เมื่อวานก็กลับมาประมาณตีหนึ่งกว่านะ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ทางออกนะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้นะ เพราะว่ามันมืดมากเลย วันนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนนะอาจจะแวะคาเฟ่สักที่หนึ่ง แล้วก็ไปหานู่นนี่ที่ทำ อากาศไม่หนาวนะ ปีที่แล้วอากาศหนาวกว่าเยอะ ปีนี้แบบร้อนมากเลย แต่ว่าลานกางเต็นท์ตรงนี้คือดีมากนะ คือมันเงียบกว้างแล้วมันก็แบบคนน้อยอะผมชอบมากเลย คือมาที่เนี่ยครั้งที่สองแล้วแบบติดใจนะ มันไม่วุ่นวาย แถมห่างจากงานไม่ยะไม่ไม่ไกลด้วย แถมมีปั๊มน้ำมัน มีเซเว่นอีก โห ครบเลย ในทางเดียว เออ อันนี้ทำดีว่ะ มันพอดีขาเลย ก็จริงๆแล้วตอนแรกคิดนะว่าจะถ่ายคนแปลกหน้าแต่ว่าไม่กล้าว่ะ ไม่เอาดีกว่าเนาะ นั่งกินกาแฟชิวๆดีกว่า แล้วค่อยไปงาน เราก็สั่งมาแล้วนะ มันมีสูตรหนึ่งกับที่ผมกับเพื่อนคิดไว้นะ ก็คือเวลาเราไปคาเฟ่แล้วเราไม่แน่ใจว่ากาแฟมันจะอร่อยหรือเปล่า ผมให้ทุกคนสั่งโกโก้นะ แล้วมันจะรอดด้วย เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือไปคาเฟ่แบบดีมากเลยนะ กินไปปุ๊บแม่งไม่อร่อยเว้ย ก็จะมีคำถามว่าอ้าวลิ้นตัวเองไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือถ้าคือถ้ามันอร่อยอ่ะมันจะใช่เลยเว้ย เพราะเราก็ไปกินหลายร้านแล้วไงกับเพื่อนอ่ะ เวลาเราไปถ่ายรูปอะเนาะ ตากล้องกับคาเฟ่เป็นของคู่กันไง ก็เลยนี่สั่งโกโก้ไป ยังไงก็รอด หรือไม่ก็เมนูน้ำโซดานะมันจะมันจะอร่อย เฮ้ยทำไมหน้ากูเป็นแผลวะ แม่ง อร่อยว่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่านะเกือบบ่ายสอง เดี๋ยวรอไปเข้างานประมาณสี่โมงเย็นดีกว่า อ่ะผมก็มาอยู่ที่ไร่มณีสอนนะ เป็นไร่ดอกทานตะวันนะ ซึ่งผมแชร์มาใน Facebook ก็แชร์มาบ่อยอะแต่ก็ไม่เคยมา นี่มาแล้ว มันห่างจากคาเฟ่เมื่อกี้สองโลเองนะ โอ้ยไม่มีร่มเลย หายแล้วเฮ้ยก็เมื่อกี้ไปหลบแดดนะ เดี๋ยว ลองเข้าไปในทุ่งดู น่าจะเข้าได้ อ่า เออ เออ กว้างไหม ร่มในรถมีนะ แต่ไม่ใช่ โอ้ ก็ถ้ามีนางแบบนะ ก็จะถ่ายกันเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่มีหรอก มาเดินเล่นเอา โอ้ยร้อน ผมขอยอมแพ้นะ ผมไม่ไหวแล้ว ผมร้อน อาการเหมือนเหมือนจะเป็น heat stroke อะแบบมันร้อนอะมันร้อนมากเกินไป เปลี่ยนเปลี่ยนที่เลย ไม่ไหวแล้ว จะตาย ก็วันนี้วันที่สองนะครับสำหรับ Big Mountain ไม่มีอะไรมากเดินอีกแล้ว เดินตีนแตก
ตรงนี้เป็นจุดตรวจสำหรับสาย wristband เพียงอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ แสดงข้อมือนะคะ ที่ใส่ wristband ต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
นะคะ wristband นะคะทุกชนิดนะคะใส่ข้อมือไหนยื่นข้อมือนั้นเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ใส่เสื้อแขนยาวนะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรมานะ ดี้คาเฟ่ซีรีส์ อินอะไรเดิมๆ ซ้ำๆจนเป็น
ก็ปิดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม ไม่ถ่ายรูปด้วยนะ ก็เป็น vlog เที่ยวไปเรื่อยๆของผม เจอกันคลิปหน้าครับ